ค่ะพี่ติ๊กคะวันนี้พี่ติ๊กคิดยังไงกับการที่มาออกรถของเต็นท์รถอัมโฮมคาร์ของเราคะ
ตอนแรกที่เข้ามาเนาะก็เห็นว่าเออรถจอดเยอะดีเนาะก็เลยแบบว่าลองเข้ามาดูอะไรอย่างนี้ก็พอมาเข้ามาแล้วก็มาเจอน้อง
ใช่ค่ะ ค่ะ
ที่โอเคพูดจาดีอะไรอย่างนี้แบบมีความประทับใจอะเนาะที่แรกก็กลับไปแล้วนะแล้วก็กลับเข้ามาอีกทีมขายที่นี่เนาะสนใจเราอะไรเงี้ยให้บริการแนะนำนู่นนี่เลยคือเราถามได้ทุกอย่างอะเออประทับใจที่แบบเออ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดีนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วในส่วนของตัวรถรถสวยไหมคะพี่
อืม ใช่ๆเข้ามาที่แรกก็คือถูกเห็นแล้วก็สะดุดตาเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ค่ะ
สะดุดตาเลยก็เลยแบบว่าคือเอาไปคิดอะเก็บไปคิดแล้วก็แบบว่าเออได้น้องเข้ามาแนะนำนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็เลยแบบ
ค่ะ ค่ะ
ตัดสินใจกันก็เลยแบบชอบแหละอย่างเงี้ย
คือบริการของเซลล์ก็ดีไหมคะ
ใช่ค่ะเซลล์ดีทั้งหมดอะค่ะที่แนะนำพี่มานะที่ติดต่อคนไหนก็แบบว่าให้การตอบรับที่ดี
ค่ะ ค่ะ ค่ะโอเคค่ะ
จ้ะ ค่ะ
ขอบคุณนะคะ